เมื่อเราสองคนสลับร่างกันค่ะ
ไม่เอาไม่ไปไม่อยากทำไป
นี่เราจะมาทำเส้นตำปูปลาร้านะคะ อุ้ยชอบมากเลยค่ะรู้สึกว่ามันเกิดมาเพื่อ
เฮ้ยทำอะไรป้องกินแต่ปลาร้าทุกวัน
ก็ปลื้มชอบนี่พี่แมนจะมาโวยวายเสียงดังทำไมเนี่ย
ไม่ได้กินอะไรทุกวัน
ถ้าพี่ไม่กินพี่ก็ไปเถอะ
อ๋อฉันเหม็นเอาของเหม็นๆมากินที่บ้านฉันอยู่นั่นแหละ
กินกันต่อดีกว่าเลอะเทอะมากเลย วันนี้เราจะมารีวิวทุเรียนทองคำกันค่ะ เป็นไงบ้างคะสวยไหมคะน่ากินมากเลยอ่ะ
นี่เธอเอาของเหม็นๆอะไรมากินในบ้านฉันอีกแล้ว
ทุเรียนทองคำไงพี่แมน
เหม็นเอาออกไปกินนอกบ้านเลย
มันน่ากินจริงๆนะพี่แมน
แล้วแม่บ้านนะให้เขาทำงานบ้างนะให้เขาแต่มาถ่ายคลิปออกคลิปไม่ได้ทำงานกันเลยเดี๋ยวฉันจะหักเงินเดือนให้หมดเลยพวกเนี่ย
ไม่เป็นไรทุกคนเรามากินกันดีกว่าปล่อยเขาไปเถอะไป อร่อยจังเลยอ่ะ ชอบจริงๆเลยแป๊บซี่
เปิ้มไปข้างนอกกันโอ้ยพี่บอกกี่ทีเราไม่ให้กินขนมแบบนี้น้ำอัดลมกินทำไม
ก็ปลื้มชอบไงพี่แมน
พี่บอกแล้วไงมันไม่ดีต่อสุขภาพกินของมีประโยชน์บ้างนะเธอแม่ก็บอกไม่รู้จักฟัง
ก็มันอร่อยอะพี่แมนปลื้มกินกันนิดเดียวไม่เห็นเป็นอะไรเลยจะเรื่องมากกว่านี้มาไว้ทำไมอะบ้าปะเนี่ย
ฉันบอก
โอ๊ย
จำบ้างนะ
เจ็บอีโก้สูงว่ะ